โอ้ขอโทษครับเออสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับผมผม TADVD TV กูจะพูดตายทำเฮียอะไรเนี่ยเออเพราะว่าผม TADVD TV เหมือนเดิมผมมาเล่น Five Nights at Freddy's สี่ โอ้ยกูต้องมาตกใจสตีอะไรเอ๊ะโอ้กูเกลียดชิบเป่งเลยอ่ะมาเราเล่นกันเลยดีกว่าอ่ะเชียเอ้ยเสียงแล้ววะ เนี่ยคืนที่สองจะตื่นมาทำไมก็ไม่รู้นอนต่อดีกว่าวะ จำได้นะผมผมเพิ่งถ่ายไปก่อนหน้านี้แต่ว่าผมถ่ายแล้วแบบโอ้โหมีปัญหากับเรื่องคลิปหน่อยผมต้องเมินลบมาแล้วมาทำใหม่อีกที แย่ผมต้องมาตกใจอะไรอีกแล้วเนี่ย จำใจบอนนี่แม่งจะมางี้บ่อยตลอด โอเคไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยกระพริบช้าอย่างงี้กูตกใจกูนึกว่าแม่งโดนแดกแล้วเออ โอเค โอ้ยอย่าอย่าช้าดิสัตว์เออ ฟังเสียง ชิก้าชิก้าอยู่ห้องครัว หังชิบหาย งูงี้กูหลับต่อดีกว่าชิบหาย อ่ะเฮียเด็กโปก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  พลังแห่งพระเจ้าจงขับไล่ เฮ้กระจอกว่ะ ชิก้าเงียบแล้วชิก้าไม่เงียบแล้ว น่าจะไปแล้วมั้ง โอเค โอ้ย ชิก้าอยู่เปล่า เดี๋ยวกูไม่ให้พิซซ่ามึงนะ เออเด็กปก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  ฮะพระเจ้าจงขับไล่ปีศาจนี้ เกมผีที่ไรกูกลัวตลอดเลยโอเคไปละ เวลาไม่ต้องไปช้าชิบเป่งเลยแต่ละเกมเนี่ย อู้อู้ อู้อู้อู้แบบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้เรื่องเลยอย่ามาเลยดีกว่านะอย่าเลยกูดีกว่า อยู่ห้องครัวมั้ง โอเค เด็กปกเด็กปก พระเยซูจงสอดส่อง โอเค ไม่มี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 วันนี้วันนี้ลืมดูวันนี้ ฟังเสียงก่อน ไปมั้ง ไปพ่อมึงอ่ะ น่าหีเอ้ย มาเด้มาเคลียร์กันก่อน มาเด้ มาเด้ ไม่อยู่ไม่มีต่อกูเลย โยวัซับอยู่ป่ะเยก้าอยู่ป่ะ น่าจะอยู่ ว่าไงเด็กโปก เสียงอะไรวะ ซ้ายหรือขวาวะช่างไง เสียงนี้ ต้องลองเดาดูว่ามันจะมาหรือไม่มา ไอ้ประเภทแบบนี้โอ้บอนนี่บอนนี่ยังอยู่ใช่ไหม โอเคกูกูคิดว่าน่าจะอยู่ไปละ จิก้ามึงก็อยู่ใช่ไหม โอเคน่าจะไม่อยู่ ว้าไม่อยู่กับพ่อมึงอ่ะไม่ด่าทักเลย แม่เอ้ยไม่น่าทักเลยโอ้โห เอ้ยกูจะทักทำไมเนี่ยทักทีโอ้โห เดี๋ยวนะนั่นบ้านกูใช่ไหมแล้วพวกมึงจะมาบ้านกูทำไมฮะไม่มีที่จะอยู่ไงสัมภเวสีนี่แม่งก็เข้าอยู่บ้านกูจังเลยฮะไม่มีที่ส่วนบุญไงเออไอ้พวกนี้ดิ กูต้องไปตกใจกี่รอบวะเนี่ยฮะเดี๋ยวถึงจะชินเนี่ยแม่ง บอนนี่ ว่าแต่ตรงนั้นมันคือรูปอนิเมะใช่ไหมถ้ากูคิดว่าใช่นี่เฮียเลยนะ แล้วแต่นั่นรูป โอ้ของเออ ไม้ หรืออะไรอะรูปของเออคนสร้างเกมเปล่าวะน่าจะใช่นะ รูปซะเหมือนจริงเชีย แม่เอ้ย โอเค พระเยซูเลือกเจ้าขับไล่ปีศาจตัวนี้ เออ เฮียชัดเลย ชิก้ามันน่าจะโอ้ fuck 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 โอเค วันนี้ยังดูบ่อย ชิก้ามานี้อยู่ พวกมันอันนี้ ชิก้ากูมันก็หาของเด็กตลอดเลย ถ้ากูอยู่บ้านนี้แม่งโอ้โหเตรียมตัวย้ายอีกรอบได้เลยเฮ้ยเอ้ย จังแม่งประตูแม่งยังอันนี้ไม่ดีอยู่มันก็ยังจะเล่นอีกฮะนี่ เออตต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 ตกใจมึงไงเออ ชิก้าเงียบไปแล้ว ฮัลโหล อยู่เปล่า ไม่อยู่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  เสียงมาจะดังหน่อยก็ขออภัยด้วย ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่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  ฟ็อกซี่แทบจะไม่มาเอ้ยเฮียเด็กนี่ เอ้ยตู้เสื้อผ้าดิเผื่อมันจะอยู่ ฮัลโหลฟ็อกซี่อยู่เปล่า ไม่อยู่อะ นาฬิกาตรงที่กูวางมันก็ไม่ทำงานเออ เออ เฮ้ย เฮ้ย กูไม่เล่นแล้วแม่งไอ้สัตว์